บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรกที่ข้าพเจ้านายธนภัทร เขียวชอุ่ม ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโคภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันโนนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกมืยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปันเตกคาถาปาเสยามาติ อัตถโคตาเทวตาเสยยถาปิ นามะภะละวาปุริโสสัมมินทิตังวา พาหังปสาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเว สุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคะตัม หะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะ อปาราชิตะสังคันติ อัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทัง อภาสิตัตระภิกขโวสมาทะ หังสุงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารทีวะเนตานิขเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีรังเชตวาปะลีคังอินทคีรัง อุหัจจมเนชาเตจะรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายัง ปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตาเหสุงเสยยะถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยยะถาปิไมหัง เอตระหิอาจิคิสสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิกิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนสิกโรธาภาสิ สามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโร มหังสาสิริสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา ปิโยปัญจสเตยตวาวาเน กาปิรวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุราหุยานัง อมนุสสานาทัสสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัตสัตตริงสตัง เอเกสหัสสานังอมนุสสานามัตถสุง อเปเกนันตมัตถคุงทิสาสัพพะภุตาอหุง ตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวทังกิติยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยัคขภุมมากาปิรวัตวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนัง สิมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายาคาอานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโลโสรสะสหัสสายัคขา นานัตต วันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายัคขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมภิโรราชะ คะหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง ภิโยนัง สะตะสะหัสสังยักขานังปะยิรุปาสติ กุมภิโรราชคะหิโกโสปาคะสะมิติงวะนังปุริมันจะทิสังราชา ทะตะรัตโตปสาสติ คันธัพพานังอาธิปติ มหาราชายักษัสสิโส ปุตตาติตัสสะภะคะโวอินทมานา มหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมหะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังทักขินันจาทิสังราชา วิรุณลโตตัปปะสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชา ยสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติวันโตวัณณวันโต ยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัส ปะสาสติยัคขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติวันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ปุริมะทิสัง ทะตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอัตถังสุวะเนกาปิลวัฏทะเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันนจิกาสทา มายากุเตนทุ เวเตนทุ วิตูจะวิตุโตสห จันทโมกามเสโทจะกินนุ คันธุนิคันธุจะ ปะนาโทโอปะมัญโจจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโท อาคูปัญจสิโกเจวะติมพรุสุ ริยวัจสาเอเต จันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจจกา กัมพลัสสตาราอาคูปายาคาสหญาติภิ ยามุนาตตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชา ปักขิวิสุทธจักขุเวหายาสะเตวนมัชชปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตถานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิ อุปัต วหยันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเทนะสมุทธังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรานะ ทานาเวคาสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภาริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันเนหิตวา ภลิงเสนังลาหุภัทธามุปาคมุง สามโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสิมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสะสหเมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะ อะสมาจะทุเวยมา จันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสุปนิสาเทวาสุริยมาคู ปุรักขิตา นักขัตตานิ ปุริกขิตวา อาคูมันทะพลาหกา วสุนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชละ มัคคิสิกขาริวะ อริทกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตา จะอเนชตาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสนาเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาทวันนิโน อิทธิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยะสาสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยโลหิตาวสิโน ปารัคคามหาปารัคคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพมานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคู เมฆนัสสะสหะโอทาตะไคหะปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชามิสกาจะยะสัสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตถวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสทาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปะระนิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพ นานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเต เทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันนะวะเยนะอาคันจุง เจจัญญาสาธิสาสหปวุวาชาติมัคคีรัง โอคะตินนมะนาสวังทักเขโม คะตะรังนาคังจันทัน จันทังวะ อสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสุนังกุมารโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนังสุภัม สุหัสสะพัมมะโรกานัง มหาพรัมมา พิติทติอุปปันโนชุติมันโตภิสมากายโยยัสสสิโส ทาเสทะอิสราอาโคปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปะริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวาสะพัมมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะ กันหัสสะมันทิยังเอถะคัน หะทะ พันธะทะ ราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะ มาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตัฏฐมหาเสโน กันหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพวรัง เพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัติสังกุโธอะสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรตามาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาปัปปะ มะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตาราเคหิปักกามุง เนสังโลมัมปิ อินชยุงสัพเพวิชิตาสังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกา เตชะเนสุตาติ